สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงอยู่ตรงนี้นะครับของพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับ ตั้งสาย มาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ตั้งสายตรงแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สาย 3 ช่องที่ 4 สไลด์มา 6 แล้วก็กลับมา 4 เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 1 แล้วก็ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 2 แล้วก็สไลด์มา ช่องที่ 4 สาย 4 นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เราไปทีละท่อนนะครับ จะได้ง่ายนะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ ทันนะครับ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสาย 4 ช่องที่ 2 แล้วก็สาย 5 นะครับ ช่องที่ 4 ดึงโน้ตออกมาที่ 2 นะครับ ดีดแล้วลากนะครับ จะได้เสียงแบบนี้ อีกครั้งนะครับ ต่อไปสาย 5 นะครับ สายเปล่า ต่อไปสาย 5 ช่องที่ 2 สไลด์มา 4 แล้วก็ดีดซ้ำไป 1 ที แล้วก็สไลด์มา 5 ครับ คราวนี้ แล้วก็ดีดซ้ำไปอีก 1 ที นะครับ มันจะเป็นแบบนี้อีกครั้ง นะครับ ทันนะครับ เล่นให้ดูอีกครั้ง นะครับ ท่อนต่อไปสไลด์ยาวนะครับเข้ามาที่ ช่องที่9นะครับ อยู่ที่สาย5เหมือนเดิม แล้วก็สาย5ช่อง7นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปสาย3ครับช่องที่7สไลด์มา9แล้วก็สาย2ช่อง10แล้วก็สาย3ช่อง9สาย3ช่อง9นะครับถูกแล้ว อีกครั้งนะครับ ต่อไปครับดันสาย2นะครับช่อง12ดัน1เสียงเต็มนะครับ1เสียงเต็มนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจ1เสียงเต็มนะครับผมอธิบายคร่าวๆนะครับ1เสียงเต็มวิธีการวัดนะครับ เมื่อกี้เราดันสาย2 12นะครับการวัดก็คือนับเข้ามาข้างในนะครับ2ช่อง ก็จะเป็นช่อง14นะฮะเราก็ดีดช่อง14ฟังเสียงดูก่อน นะครับเราจะดันให้ได้เสียงนี้เราจำเสียงนี้ไว้ ดันขึ้นไปดีดฟังเทียบดู สังเกตว่าเป็นเสียงเดียวกันนะครับก็คือการวัด คำว่า1เสียงเต็มก็คือห่างระยะเสียงห่างกัน2ช่องนะครับ นับถัดเข้ามาข้างในนะครับ อีกครั้งนะครับ ดัน1เสียงเต็ม ทันนะครับ ดันช่อง12นะเมื่อกี้สาย2ท่อนต่อไป ตรงนี้ จะเป็นการเล่นแบบสไลด์นะครับ จะเข้ามา ลึกนิดนึงนะครับ เริ่มที่สาย1นะครับ ช่อง14นะครับ แล้วก็สาย3นะครับช่อง16สไลด์เข้ามา18นะครับ จะเล่น2โน้ตสลับกันนะครับสาย1กับ3นะครับ ดีดสไลด์ดีดสไลด์ จะเป็นแบบนี้ นะครับจะเล่นอยู่5รอบนะครับ อันนี้นับเป็น1 1นะครับแล้วก็ นับต่อไปเป็น ให้เป็น5นะครับ นะครับพอ5แล้วนะครับ5จบที่สไลด์มา18นะครับสาย3จาก16นะครับจะจบมาที่18นะครับทันนะครับ ค้างตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นะครับ พอสไลด์มารอบสุดท้ายค้างไว้แล้ว เราดึงออกมาที่ช่อง16เลยครับจะได้เสียงแบบนี้ นะครับ พอรอบสุดท้ายสไลด์ค้าง แล้วก็ ดึงกลับมาที่16นะครับสาย3แล้วก็ สาย3ช่อง14แล้วก็16แล้วก็กลับมา14ผมจะเล่นให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพนะครับ มันจะเป็นจังหวะต่อเนื่องแบบนี้ นะครับมาเข้าใจนะครับพอรอบสุดท้ายเราก็ดึงกลับมาเลย แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้หูฟังนะครับ ทันนะครับ ไม่ยากนะครับ ท่อนต่อไป สาย5ช่องที่9แล้วก็สาย4ช่องที่7แล้วก็สาย4ช่องที่9สไลด์เข้ามา11เอาแค่นี้ก่อนนะไปทีละนิดๆนะครับ อีกครั้ง นะครับ ต่อไป สาย3ช่อง9แล้วก็ช่อง11แล้วก็สาย2ช่อง10แล้วก็สาย2ช่อง12สไลด์มา14ลองเล่นรวมกันลองดู อีกครั้งนะครับเล่นให้ดูช้าๆ นะครับสไลด์เข้ามา14แล้วนะครับสาย2ต่อไปดันครึ่งเสียง แล้วก็ผ่อนลงมาที่เดิม นะครับครึ่งเสียงก็คือเรานับเข้ามา1ช่องของกีตาร์นะครับวิธีวัดก็เหมือนเดิมครับ ดันครึ่งเสียง แล้วก็ผ่อน แล้วก็สาย2ช่อง10นะครับรวมกันอีกครั้ง นะครับทันนะครับ ต่อไป สาย 2 ช่องที่ 8 แล้วก็สาย 3 ช่อง 7 สไลด์มา 9 แล้วก็กลับไปสาย 2 ช่อง 8 แล้วก็สาย 3 ช่อง 7 สไลด์มา 9 เหมือนเดิม แล้วก็จบที่สาย 3 ช่องที่ 7 อีกครั้ง นะครับก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงอยู่ตรงนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกเล่นกันลองดูครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ